เฮ้ยลืมตุ๊กตาดีกว่าเดี๋ยวมา
ตกแล้วไปเลย แค่นั้นมัน
เหมือนกันเลย คอมสองละ จะคอมสามแล้ว
หมดแล้วเลย ต้องเล่นจริงๆจังๆซะหน่อยละ หล่นมาหลายแรงแล้วเนี่ยตั้งแต่คอนอะ หล่นยันเกือบสามมาเลยวะ ว่านี่มันเป็นอะไรแพ้ทั้งวันเลยวะเนี่ย เฮ้ยวันเดอร์มา วันเดอร์มาเพื่อนวันเดอร์มา แครี่ครึ่งหลอด เอ้า ไปแล้ว ตาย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  อุ้ยไม่ไหวแล้ว เอ้ยลูกบอลมาจ้าอ้า กลับบ้านแป๊บเดี๋ยวมาแป๊บนึง
Let's give 'em a show.
อืม จังหวะนี้ลิกเตอร์ยังไงมับไหวปะ
Here, catch.
เฮ้ย คลิปเข้ากลาง
Oh, I'm beautifully sane.
นาตาย่ามันโดนปรับใหม่เหรอ เดิมทีมันก็แรงอยู่แล้วนะ
An enemy has been defeated.
แครี่มันแครี่มันจะตายห่าแล้ว ไอ้ยี่กูเข้ามาลึกเกิน
Here comes the
แครี่มันจะตายจริงๆนะ
punchline.
สวย
An enemy has been defeated.
สวยงามพระราม
Give 'em a show.
เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนถึงไม่ถึง เพื่อนถึงไม่ถึง วันเดียวตายนะ
Here, catch.
ไอ้ยี่ไม่ถึงโอ้โหจบข่าวเลย ไม่ถึงไม่ถึง
Here comes the punchline. Here.
โอ้โหนาตายาแม่งแรงจริง
You have
คอมโบเดียวตายเลย
An ally has been defeated.
มันเกินไป ตอนแรกมันไม่ได้แรงขนาดนี้นี่หว่า
Yoo-hoo!
สวย
An enemy has been defeated.
Daddy's home.
ตัวน่ารำคาญตายไปหนึ่งตัว เอ้า ล่วงเรียบร้อย
An ally has been defeated.
Joke's over.
นั่นแน่นั่นแน่ครับลูกพี่สนิทขึ้นไปแล้ว
Comes the punchline. Here, catch. Everybody, smile.
เฮ้ยเจ้าป้อมไม่ได้สักทีใช่ไหมเนี่ยโอ้ เหลือสี่ร้อย ป้อมเหลือสี่ร้อย โอคิติดว่ะ น่าจะแตก ไอ้เหี้ยวันเดอร์โอ้ไอ้เหี้ยหาย
You have been defeated.
นาตาย่าลง
An enemy has been defeated.
โอ้ตายหมดเลยว่ะ
An ally has been defeated.
จบข่าวเลย
Enemy ultimate. Your tower has been destroyed.
Yoo-hoo! Daddy's home.
อ่ะยังไม่สลับไง ได้ปะวะ
Joke's over.
An ally has been defeated.
มาตายตายเหอะ ตายเหอะ
Shut down.
มึงมาลึกเกินไปแล้วเมื่อกี้
Here!
อ้าวโมทอสเป็นอะไรตาย
Your tower has been destroyed.
โมทอสเป็นอะไรตายอะ
Let's give 'em a show! Here comes the punchline!
ไม่ถึงวะคลิปเหลือน้อยเกิน วางมันโดดใส่นะ ตาย
An enemy has been defeated.
เฮ้ยวันเดอร์มา ยกยก
Here!
ตายเปล่าวะเกือบตายแต่ไม่ตาย
เฮ้ยโอ้ปวดอะไรอยู่ตรงนี้เนาะ
Enemy ultimate.
ร้อนอะ
โอ้ตายสองตัวสองตัว
Shut down.
Here comes the punchline!
นอนข้างล่าง
Your tower has been destroyed.
ร้อน
Your team has destroyed a tower.
Let's give 'em a show!
โอ้เจ้าล่างเอาเจ้ากลางซะหน่อยเอาไม่ได้วะ
An ally's been defeated.
เพื่อนเลือก โล ไปก่อนได้ไหม
An ally has been defeated.
ไม่น่า ทัน
เนี่ยไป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  ออกมาเปิดไปเปิดตรงนู้นเลย
โอ้ยร้อนจะตายอยู่แล้วเนี่ยเปิดทีเนี่ย แล้วแอร์ก็
Everybody, smile!
คนเดียวเลย วันน่ะตายละ
Let's give 'em a show!
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ทำไมข้ายังไม่ได้คิวสักคิวเลยวะ
Everybody,
Enemy double kill.
smile!
โอ้ยเหี้ยเหี้ยจัดเหี้ยจัดเหี้ยจริง โอ้วิ่งหนีไม่ทัน
Your tower has been destroyed.
วิ่งหนีไม่ทัน อ้ากูแตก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 แน่นอน เฮ้ยรอดว่ะ
Ultimate.
รอดเฉย
Shut down.
An ally has been defeated.
นะ
Your tower has been destroyed.
แป๊บแป๊บ วิอันแลนลง เฮ้ยแพ้
An ally has been defeated.
Let's give 'em a show.
Enemy double kill.
อะไร เราจะแพ้อีกแล้วจริงเหรอ
Here comes the punchline.
You have defeated
โอ้
Defeat.
พอพอเลิก โอ้คอมสามเลย
Never turn your back on a teammate.
น้องจะรับ